สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาว
รีแบน
รีแบนรีวิวเฮียป๋องครับ
เฮียอูครับ วันนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ยเดินมาจากเส้นถนนจันทน์เนี่ยตั้งใจเดินมาเลย
เนี่ยจะออกชาเทียมอยู่แล้วแยกเจริญกรุงเนี่ย
ใช่ใช่ เราตั้งใจเดินมาเพื่อมาถึงร้านอาหารที่ชื่อว่า
ตั้งใจย่าง
ตั้งใจย่างโอ้โหร้านนี้
เฮ้ยร้านดีร้านเขาบอกว่าร้านที่นี่อร่อยมาก
เฮ้ย งั้นเราต้องไปชิมฝีมือเชฟโอกัน
เข้าไปดูข้างในไป
ไปเลยครับ
เฮ้ยบรรยากาศในร้านบรรยากาศดีนะ
ใช้ได้เลยแหละ
แม่งเหมือนอยู่จิมซาจุยที่ฮ่องกงเฮียเคยไปปะวะเฮียเคยไปปะเนี่ยฮ่องกง
โอ้ยไปประจำ
ไปทำอะไร
อยู่แต่ในคุกไง้
ไอ
เอางี้ดีกว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง
นี่คือ signature ของเขาใช่ไหมห้าอย่างที่เราสั่งเนี่ย
ถูกต้องนี่สิ ถูกต้องนี่ข้าวผัดตั้งใจย่างมีซั่วหมูแดงย่างถาด
ทั่ว
เกี๊ยวน้ำกุ้งแล้วก็
กุ้งนะ ไอ้นี่ข้าวอะไรนะข้าววิญญาณ
ข้าวหน้าหมูแดงตั้งใจย่างพิเศษไข่ดาว
เนี่ยเหมือนในหนังเลยคนเล็กเด็กเทวดาอะไรไม่รู้
และนี่คือตั้งใจย่างแพตเตอร์
แล้วก็เป็นตั้งย่างแพลตฟอร์มนะในนี้ก็จะมีหมูแดงมีลิ้น
ใช่นี่น่าจะเป็นซี่โครงนะ
ซี่โครง
ซี่โครงหมูงั้นเราลุยกันเลยดีกว่าครับ
ขอชิมเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนชิม นี่ชาร้อนข้าน้อยขอคารวะเฮีย
แล้ว ขอบคุณครับ
ครับผม
รู้สึกดี
มาเฮียเริ่มเลย
เราเริ่มที่
เฮ้ยนี่เอาข้าวผัดก่อน
ข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัดตั้งแต่ย่างเป็นไงวะเฮีย
หอมอ่ะข้าวก็หอมข้าวเป็นเม็ด
ใช่มันร่วนมากเลยนะข้าวอ่ะพอมัน
ๆแล้วข้าวกับหมูแดงย่างมาก
ข้าวหมูแดงใช่ไหมคือผมว่าข้าวผัดสไตล์จีนมันอร่อยอยู่แล้ว
ขอคำที่สองนะครับดูนะ โหสุดยอดเลย
เฮ้ยผมว่าอร่อยว่ะ
ลองมานี่ดีกว่า
หญิงชั่ว
หมี่ซั่ว
หมี่เส้นเล็กนะ เนี่ยมีหมู
เราจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยต้องโดนกระแทกปากเนี่ยแหละ
ดีไหมเฮีย
อร่อยจริงอ่ะอร่อยจริง
เฮ้ยเห็ดมีหมู
มี
มีหมู
เข้ากันมากเลยครับ
ลองผมว่า
เส้นมันมันดีอ่ะ
ไม่มัน เรื่องความ special ด้วยเรื่องมีซอสก็คือน้ำราดหมูแดงเว้ยเขามาจากไอหมูที่เวลาย่าง
อ๋อแล้วมันมีน้ำไหลลงมา
น้ำไหลลงมาก็คือเขามาทำซอสนะน้ำราด
อ้าวงั้นลองเลยดีกว่า
เฮียลองนี้ผมว่ามันเข้ากันผมว่ามันได้ เป็นไง work ไหม
เฮ้ยอร่อย
ใช่ไหมพี่ผมว่าซอสแล้วแม่งคือ signature ของพวกนี้เลยนะที่เอามาราด
กลิ่นมันมีเนื้อย่างจริงๆอ่ะมีหมูย่าง
ใช่ มันคือแบบว่าเราย่างแล้วมันหยดลงมามันมีกลิ่นเตากลิ่นถ่าน
ใช่ ถ้าคนกินไม่หวานตอบโจทย์เลยครับไม่หวานแล้วก็รสชาติกำลังแบบไม่เค็มเกินไปกำลังใช่ใช่
ไม่เค็มไม่เค็ม ผมว่ามันราด
ราดข้าวราดเส้นหมี่ได้ทุกอย่างอร่อยอร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย
ได้ทุกอย่าง มา เมนูต่อไปเฮียมาขอเป็นน้ำน้ำมั่งเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวกุ้งน้ำนี่เกี๊ยวลูกใหญ่ๆนี่นะผมผ่าครึ่งนี่ดูก่อนครับ
จริง
ไม่ใช่แป้งนะครับกุ้งล้วนๆนะครับ6
กุ้งตัวเน้น
ลูกแต่แม่งคุณภาพพี่เฮีย
ๆผมกินได้ทุกอย่าง
หืมเฮียโคตรชอบเลย คือแผ่นแป้งห่อแม่งบางไส้กุ้งข้างในอ่ะเต็มคำเคี้ยวเข้าไปคือแม่งงึบงึบงึบ
เรามา signature ที่เขาบอกว่าข้าวหน้าหมูแดงย่าง
ข้าวปิดวิญญาณ
ข้าวปิดวิญญาณ
เขาบอกว่าอร่อยมาก เฮียกูขอเจาะได้ไหม
เอาเลยเจาะเลย
กูชอบเจาะ
ชอบเจาะไข่
ใช่เจาะไข่แดงด้วยนี่
โอ้ยตายแล้วเราให้คุณผู้ชมดูคำนี้ดีกว่า แบบเต็มๆ
ให้คุณผู้ชมดูเจาะเฮีย
อร่อยจริงอ่ะ
ชิ้นเน้นๆเห็นไหมหนาด้วยเขาไม่ได้หั่นบางๆนะ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจแล้วทำไมถึงตั้งใจย่างเพราะร้านเขาย่างได้ดีจริง
เขาตั้งใจไงเขาตั้งใจทำอาหารเนี่ย
ใช่
เขาถ้าไม่ตั้งใจไม่ออกมาอร่อย
เหมือนที่เราอ่ะตั้งใจกินเนี่ย
ตั้งใจแดก
โอเค
เออหมูอร่อยว่ะ
อันนี้ต้องเอาน้ำราดไปอย่างนี้นะให้คุณผู้ชมเนี่ย
นี่ก่อน
จะกินให้ดู สุดยอดเลยเรามาดูอันนี้อันท้ายเลยอ่ะ
เออ พยายามแพลตเตอร์
แต่ว่างั้นผม
มีลิ้นเลยซี่โครงอ่ะเดี๋ยวซี่โครงผมกิน
ขอซี่โครงอ่ะ
ผมกินลิ้นเองลิ้นหมูนะครับ
ซี่โครงเป็นไง ดูตาผมนะครับตาผมหวานใช่ไหม
ตาหวานไปทำอะไรมาเฮีย
ก็กินนี่ไง
เนี่ยเฮีย
หมูย่างนี่ไง
ถึงว่าผู้หญิงติดเยอะชอบมีตาหวานนี่เอง
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่ปฏิเสธหรอก
ผู้หญิงติดหรือผู้หญิงซื้อเอา
ผมไม่เคยซื้อ
เฮียไม่เคยซื้อดอกไม้ผู้หญิง
ไม่เคย
แล้วเฮียซื้ออะไรให้เขาอ่ะ
ซื้อบ้าน
เย็ดเท่
โอ้โหเจ๋งเลยอ่ะอร่อยข้อจริงๆ
นี่ครับนี่นะ ลิ้น
เป็นไง
เฮ้ยรสชาติดีเครื่องไหนเฮ้ยดีดีว่ะ
นุ่มใช่ไหม
นุ่มคือมันไม่ได้ออกมาแข็งอ่ะ
ไม่ประเด็นคือคนที่ไม่ทานเครื่องในเนี่ยจะไม่อยากกิน
ผมก็ไม่กินเครื่องใน
อร่อยไหม
อร่อย
สุดยอดเลยครับ
ไม่มีกลิ่นคาว
ใครอยากกินลิ้นที่แบบว่า
แล้วกินกับผักนะ
ไม่มีกลิ่นคาวและเป็นลิ้นแบบว่าที่ย่างมาเลยครับที่ตั้งใจย่างถนนจันทน์นะครับงั้นเราขอตัวรับประทานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ
เอาตัวกินก่อน
ครับ
เฮ้ยอิ่มไหมเฮีย
อ๋อ อิ่ม
เฮียโคตรอร่อยแม่งอิ่มสัส
โอ้โห สุดยอด
นี่ทีนี้มาดูค่าเสียหายกันหน่อยไหม
อิ่มแล้วก็มีใบเสียหายมาใบแจ้งมาว่า
ใบเคลม
เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ตัวเท่าไหร่วะเฮีย5 อย่าง
ข้าวผัดตั้งใจย่างเนี่ย
เท่าไหร่110
110 บาท ข้าวหน้าหมูแดงย่างพิเศษไข่ดาวเนี่ย165 บาทเฮ้ยไม่แพงนะตั้งใจย่าง platter เนี่ย
เฮ้ยเยอะมากต้องถูกนะ
390 แต่เยอะนี่กินได้ประมาณสัก 4-5 คน ประมาณ4 คนอ่ะตกคนละ100ก็โอเคมีซั่วหมูแดงย่างถ่านนี่130เฮ้ยอร่อยอร่อย
แม่งราคาพอกับตลาดเลยอ่ะ 500 เนี่ย 20
ชาจีนชาร้อน 20 บาทไม่แพงรวมทั้งหมด960
เฮ้ยถูก
บาทเองอ่ะ
ไอ้ที่5 อย่างไม่ถึงพัน
ใช่ไม่แพงเลยครับแล้วก็อร่อยด้วยนะ
นะบอกเลยว่าร้านนี้อาหารดีบรรยากาศได้
เอาอย่างนี้ดีกว่า171ถนนจันทน์
ตรงไปคือไปสามแยกชาเทียมอ่ะ
เนี่ยสามแยกชาเทียมถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็ไปเอเชียทีคใช่เลี้ยวขวาไปก็ไปวัดสุทธิบางรัก
ที่จะไปเอเชียทีได้ อยู่ติดสนใจมาได้
ที่จอดรถนะก็จอดหน้าร้านได้
วันคู่จอดฝั่งร้าน
ใช่
วันขี้จอดฝั่งตรงข้ามร้าน
ใช่มีเวลาจอดถึง3 โมงแล้วก็มีที่จอดรถแบบเสียตังค์นะฮะถ้าเกิดมาแล้วไม่มีที่จอดจริงๆก็ตรงนี้เองจากร้านไป150 เมตร
โมเหรอ
ชั่วโมง30 บาท
มีบริการเดลิเวอรี่นะพวก Grab ไม่ Grab มี
อ๋อมีอยู่แล้ว
foodpanda มี
ใช่
สนใจโทรสั่งได้
นี่กะว่าเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปก็จะสั่งไปกินอีก
ไม่ใช่เหรอเฮีย
สั่ง
เฮ้ย
เอาไปให้คุณแม่ทาน
เฮียนี่กินจุกจิกจุกจิกจุกจิกก่อน
เพราะอร่อยมากครับ เทปนี้เราสองคนเฮียป๋องเฮียอูขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวก่อนไปฝากเพจหน่อย
ฝาก
ฝากเพจ rebandreview นะแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มา
พูดเลย เดี๋ยวนี้นะเขาให้ทำนู่นทำนี่ไปขายโรตีขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างกูไปนะจ้างกูมาแล้วกันแม่งยังไม่เคยมีใครอะไรเข้ามาเลย
แม่งยังไม่เคยมีใครเลยเข้ามาเลย
ได้แล้วฝาก
มีเข้ามาสักตัวเถอะ
กดไลค์กดแชร์ YouTube
โอเค
กดกระดิ่งด้วย subscribe เพจ Facebook ด้วยครับ
ครับ ลาแล้วครับ
ผมสองคนไปก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ